วัชระเรศร เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กับยุวธิดา จักรีวัชระ เกิดวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก กับยุวธิดา วัชระวี เกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กับยุวธิดา บุตรน้ำเพชร หรือสิริวัณณวรี เกิดวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบ กับยุวธิดา ทีปังกร เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กับศรีรัตน์ บ่อยครั้งในประวัติศาสตร์ไทย ที่พี่หรือน้องชายของกษัตริย์ จะได้ขึ้นครองราชย์ต่อแทนลูกชาย แต่วชิราลงกรณ์ไม่มีพี่น้องผู้ชาย มีแต่พี่น้องผู้หญิงสามคน ในบรรดาสามคน มีเพียงสิรินธรที่น่าจะมีบทบาทในการตัดสินใจ ว่าการสืบราชสันตติวงศ์จะเป็นไปในทิศทางใด หากพิจารณาสถานการณ์ในปัจจุบัน แคนดิเดตที่น่าจะได้ขึ้นครองราชย์มากที่สุด คือทีปังกร และพัชรกิติยาภา แต่อย่างไรก็ตาม ยังมีความเป็นไปได้อื่นอีกมากเด็กชายที่คล้ายจะเป็นรัชทายาท หากอิงกฎมนเทียนบานเกี่ยวกับการสืบราชสันตติวงศ์ ทีปังกรจะได้เป็นกษัตริย์องค์ต่อไป ด้วยความที่เป็นลูกชายเพียงคนเดียวของวชิราลงกรณ์ที่ไม่ถูกเนรเทศออกจากราชวงศ์ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาน่าจะได้เป็นรัชทายาทสืบทอดราชบัลลังก์จักรี แต่มีปัจจัยสามข้อที่ทำให้เรายังไม่สามารถฟันธงได้ว่าทีปังกรจะได้ขึ้นครองราชย์ ข้อแรก และเป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุด ทีปังกร มีปัญหาเรื่องพัฒนาการทางร่างกายอย่างชัดเจน ซึ่งอาจจะเป็นภาวะออทิซึม หรือภาวะเกี่ยวข้องอื่นๆ ณ ปัจจุบัน เขาอายุ สิบห้า ปี และแม้ว่าเราจะเห็นภาพของเขาจากข่าวพระราชสำนักอยู่บ่อยครั้ง แต่เราไม่เคยเห็นเขาพูดเต็มประโยค แบบคนปกติเลยสักครั้ง เขาเข้าโรงเรียนสำหรับเด็กพิเศษในเยอรมนี และต่างจากลูกคนอื่นๆของวชิราลงกรณ์ เช่นพัชรกิติยาภา และศิวัณณวรี ที่มักจะได้รับการยกย่อง ความเป็นเลิศด้านต่างๆ ที่เป็นโฆษณาชวนเชื่อ ไม่มีการนำเสนอว่าทีปังกรมีความสามารถในด้านใดเลย ข้อที่สองศรีรัตน์แม่ของทีปังกร ถูกประณามถอดยศในประเทศ และถูกขังอยู่ในบ้านพัก โดยวชิราลงกรณ์ ส่วนพ่อแม่พี่น้องลุงของเธอ พงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง และญาติพี่น้องอีกหลายคน ถูกสั่งขังโดยวชิราลงกรณ์ หากทีปังกรได้ขึ้นของราชย์ จะก่อให้เกิดความรู้สึกตะขิดตะขวงใจ ต่อหลายฝ่ายเป็นอย่างมาก จะเกิดอะไรขึ้นกับศรีรัตน์ และข้อที่สาม ปัญหาเรื่องพัฒนาการทางร่างกาย ของทีปังกร นำไปสู่คำถามว่า เขาจะสามารถแต่งงานและมีทายาทได้หรือไม่ หากเขาเป็นกษัตริย์ อนาคตของราชวงศ์ จะไปสู่ทางตันหรือไม่ ใครจะสืบราชสมบัติต่อจากทีปังกร หากเขาสวรรคตโดยไร้ทายาท แต่การที่ทีปังกรจะได้ขึ้นของราชย์ก็มีความเป็นไปได้ แม้ว่าเขาจะไม่พร้อมทำหน้าที่ ในฐานะกษัตริย์ แต่เขาก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับกองทัพและเหล่าอำมาตย์ ที่ต้องการผู้ปกครองที่เชื่อฟังว่าง่าย ภูมิพล เคยได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม แม้ว่าจะเป็นกษัตริย์ที่ไร้ความทะเยอทะยาน และมีภาวะซึมเศร้า มักจะพูดอะไรเป็นปริศนาน่าพิศวง และถูกคนรอบข้างซักใหญ่ อยู่เป็นคนอ่อนโยน และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น จนทำให้คนไทยจำนวนมากรักเขา ดังนั้นมีความเป็นไปได้ที่กองทัพ จะใช้ทีปังกรเป็นหุ่นเชิดแบบเดียวกัน นอกจากนั้นหากศรีรัตน์ยังมีชีวิตอยู่ หลังจากวชิราลงกรณ์สวรรคต การที่เธอจะได้รับการอภัยโทษ และคืนยศก็เป็นเรื่องที่อาจเกิดขึ้นได้ หากดูจากกรณีของก้อยสินีนาฏ วงศ์วชิราภักดิ์ ที่ถูกถอดยศและขังคุกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในปีถัดมา ได้รับอภัยโทษและคืนยศ หลังจากนั้นไม่นาน เธอได้เลื่อนยศและยังคงเป็นคนโปรด ดังนั้นไม่ว่าจะมีแม่ที่มีมลทินมัวหมอง ทีปังกร ก็อาจจะยังได้ขึ้นครองราชย์ ต่อมาสมเด็จพระแม่อยู่หัวบรมราชินีนาถองค์แรก หากเธอเป็นชาย หรือหากย่าของเธอยังมีอิทธิพลในราชวงศ์ เจ้าหญิงพัชรกิติยาภา จะต้องได้ขึ้นครองราชย์เป็นคนต่อไปอย่างแน่นอน ทั้งปุ่มหลังไร้ที่ติ แม่ของเธอเป็นราชนิกุล ไม่เหมือนทายาทคนอื่น ที่เกิดจากสามัญชน ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกชนชั้นนำรับไม่ได้ หลังจากแน่ใจแล้วว่าชิลาลงกรณ์ จะไม่สามารถมีลูกชายกับสมสวลีได้อีก สิริกิติ์ได้พยายามทุกวิถีทางในการผลักดัน ให้พัชรกิติยาภา ได้สืบราชสมบัติต่อจากพ่อ รวมถึงการเนรเทศลูกชายทั้งสี่ของยุวธิดา ด้วยปุ่มหลังที่เป็นสายเลือดกษัตริย์ การขึ้นครองราชย์ของพัชรกิติยาภา ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ จากตระกูลยุคลสนิทวงศ์และกิติยากร ราชสำนัก พยายามปลุกปั้นพัชรกิติยาภา ให้พร้อมสำหรับการขึ้นครองราชย์ เช่นส่งเธอไปเรียนกฎหมาย ที่มหาวิทยาลัยคอเนล และแต่งตั้งให้เธอ มีตำแหน่งในสำนักงานอัยการ ครั้งแรกในกรุงเทพและต่อมาคืออุดรธานี ทั้งยังมีการสร้างภาพลักษณ์นักกิจกรรมรณรงค์การปฏิรูปเรือนจำ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิทธิของผู้ต้องขังหญิง และราชสำนัก อย่างประชาสัมพันธ์โฆษณา ว่าเธอเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง ในการสร้างความร่วมมือกับสหประชาชาติ ในการผลักดันโครงการ บางกอกรีเรส ซึ่งเป็นโครงการสร้างมาตรฐานชีวิตให้ผู้ต้องขังหญิง และไม่นานมานี้ วชิราลงกรณ์มอบหมายงานให้สนมเอกก้อย ไปดูแลความเป็นอยู่ของผู้ต้องขัง หลังจากที่เธอออกจากคุกได้ไม่นาน ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจ ว่าวชิราลงกรณ์ได้สมาชิกราชวงศ์เป็นฉากบังหน้า เพื่อแซงทำเป็นใส่ใจปัญหาเรื่องเรือนจำ ในขณะที่ออกใบสั่งให้จับกลุ่มคุมขัง ฝ่ายที่วิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง พัชรกิติยาภา ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทูตประจำออสเตรียในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐบาลไทยได้จัดการให้เธอมีบทบาทในสำนักงานสหประชาชาติในเรื่องยาเสพติด และอาชญากรรม ด้วยตำแหน่งทูตสันถวไมตรี ด้านหลักนิติธรรมของอาเซียน ในขณะที่พ่อของเธอก่ออาชญากรรมมากมายต่อประชาชน และข้าราชบริพารของตัวเองแม้ว่าไร้ผู้สนับสนุนอย่างสิริกิติ์ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว แต่ในปัจจุบัน ก็ไม่ใช่เรื่องชิงสุกก่อนห่าม ที่ไทยจะมีสมเด็จพระแม่อยู่หัวบรมราชินีนาถ และพัชรกิติยาภา ก็เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบ เธอได้รับการหนุนหลัง จากเหล่าสมาชิกราชวงศ์สายตระกูลต่างๆ มีแม่ที่เป็นราชนิกุลเต็มตัว นอกจากนั้น การเป็นผู้หญิงในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเธอ เพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แสดงให้เห็นว่าราชสำนักเริ่มเปิดรับโลกสมัยใหม่ ในแง่ที่ว่าไม่มีเหตุผลใดที่กษัตริย์จะต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น